ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ยิงปลาช่างน้อยศาลายาครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ คิวงานเดือนพฤศจิกายนครับ 30 ท่านครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าหลายตัว มาดูตัวแรกครับ ตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายครับ รางทองเหลืองครับ ปีก super roller ครับ รางมะค่าแต้ครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายครับ ทรงไอคอมครับ ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือครับ ไม้มะเกลือ ฝังรางทองเหลืองครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ ใส่ที่ครอบปีกให้ด้วยครับ ไม้มะเกลือครับออกโทนเทาๆหน่อยครับ ไอคอมครับ ตัวนี้เป็นกำคอครับ ไม้ประดู่ครับ กำคอไม้ประดู่แกะ checker ครับ รางเหลี่ยมครับ รางเหลี่ยมปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ เป็นรางมีเนียมเหลี่ยมครับ ฝังโก่งไกให้ด้วยครับ ประดู่ลายสวยๆครับ ตัวนี้กำคอครับ กำคอราง RA4 ครับ ติดชุดศูนย์ครับ ปีกค้างคาว 50 เซนครับ กำคอไม้ประดู่แกะ checker ครับ สองฝั่งครับแกะให้หมดครับ ครอบไกก็สแตนเลสอย่างดีครับ ตัวนี้เป็นรางกลมครับ รางกลมปีกค้างคาวครับ ปีกค้างคาว 45 เซนครับรางกลมครับ ไม้ประดู่ครับกำคอ แกะ checker ให้สองฝั่งครับ ตัวนี้ก็รางกลมครับ รางกลมไม้ประดู่ครับ แกะ checker สองฝั่งครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ ตัวนี้เป็นรางไม้ธรรมดาครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ รางไม้ประดู่ครับ กำคอครับ ตัวนี้ก็รางไม้ครับ กำคอ ตัวนี้ทำสีด้านครับ รางมะค่าแต้ครับ ปีกค้างคาว45 เซนครับ ทำสีด้านครับตัวนี้ กำคอครับ ตัวนี้ก็รางไม้ครับ รางไม้ไม้ประดู่ครับ ปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ กำคอแกะ checker สองฝั่งครับ ตัวนี้เป็นรางเหลี่ยมครับ รางเหลี่ยมรางมีเนียมครับกำคอไม้ประดู่ ปีกค้างคาว45 เซนครับ คิวงานเดือนพฤศจิกาครับ ตัวนี้ก็ไม้ขี้เหล็กครับ ไม้ขี้เหล็กรางกลมครับปีกโรลเลอร์ ตัวนี้เป็นมินิครับสั้น รางอยู่ที่1.10 เมตรครับ ปีกโรลเลอร์40 เซนครับ กำคอรางบอลแท็กครับตัวนี้ กำคอรางบอลแท็กปีกโรลเลอร์ในค้างคาวนอกครับ ใส่ลูกปลายกระบอก ครับ ครับสนใจหน้าไม้ยิงปลาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ID Line ก็ 087 0303 0409 ครับ ก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ ขอบคุณครับ